เช่นเดียวกับบ้านหลังนี้อาศัยกันอยู่สองตายายนะคะเขากำลังรอลุ้นค่ะไม่เกิน2วันนี้น้ำจะท่วมถึงชั้น2แต่ก็ยังไม่ยอมย้ายออกนะคะหากน้ำท่วมจริงคุณยายบอกว่าจะไปนอนบนโต๊ะที่จัดเตรียมไว้ค่ะ
แต่อย่างนี้ยายไม่หนีออกไปเหรอแล้วถ้ามันมาถึงเนี้ย
ก็ต้องให้มันท่วมโต๊ะก่อนถึงจะหนีอะ
ต้องให้ท่วมโต๊ะก่อนถึงจะหนี
ใช่จะไปอยู่ที่ไหน อาศัยเขาก็เต็มมาทุกบ้านทุกบ้านเขาก็เต็มกันทุกบ้านทุกบ้านอะอาศัยใครได้ นอกจากวัดอะไรแค่นั้น
แม้ว่าตำบลเกาะเทโพทั้ง6หมู่บ้านจะถูกน้ำท่วมทุกปีแต่ปีนี้ถือว่าหนักที่สุดค่ะเพราะยังต้องรองรับน้ำเหนือที่จะไหลลงมาอีกหลังวันที่ 18 กันยายนชาวบ้านคาดว่าต้องอยู่อย่างนี้อีกไม่ต่ำกว่า 2 เดือนหากแม่น้ำเจ้าพระยายังไม่ลดระดับลงที่ผ่านมาทางท้องถิ่นและจังหวัดก็ได้เข้ามาช่วยเหลือแล้วแต่ชาวบ้านก็คาดหวังจะได้รับการเหลียวแลจากรัฐบาลมากกว่านี้
ทางจังหวัดก็ดูแลดีค่ะปภดูแลดีทุกอย่างดูแลดีคือต้องช่วยกันเราต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะเพราะว่าหนูก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเวลาสื่อลงเนี่ยนครสวรรค์ที่น่านนครสวรรค์ที่น่านนะคะแต่ว่าอุทัยหายไปไหนอ่ะเพราะแม่น้ำเจ้าพระยาก็ต้องไหลถูกไหมคะเพราะฉะนั้นฝากอยากฝากถึงท่านนายกนะคะยังไงก็คือน้อยใจแทนผู้ว่า เรียกทุกจังหวัดเลยเราก็ลุ้นเลยว่ามีชื่อผู้ว่าอุทัยหรือเปล่าไม่มี เราก็น้อยใจว่าทำไมถึงเป็นตำบลที่ถูกลืมนะคะ
ทางอบต.เกาะเทโพได้ซื้อเรือ8ลำแจกให้กับชาวบ้านเพื่อจะได้ช่วยเหลือตัวเองแล้วก็จัดเรือรับส่งในการเข้าออกนะคะแต่ก็ยังไม่เพียงพอเพราะยังมีชาวบ้านเจ็บป่วยมากขึ้นทุกวันซึ่งแน่นอนค่ะเมื่อเกาะเทโพซึ่งอยู่อีกฝั่งของแม่น้ำสกาแก่กรรมและวิกฤตเช่นนี้ก็ส่งผลโดยตรงต่อเขตเทศบาลเมืองอุทัยที่